และแล้วก็เจอทีเด็ดอีกหนึ่งร้าน ถึงเขาจะเก่งเรื่องต้มๆตุ๋นๆ แต่ความอร่อยเขาไม่ต้มตุ๋นเราแน่นอน เปิดด้วยเมนู signature เตี๋ยวเนื้อวากิวสมุนตุ๋น อันนี้เราเลือกเส้นเป็นอูด้งนะ เส้นลวกมาหนุบๆนุ่มๆ น้ำซุปเขามีรสชาติที่unique มากๆเลยอะเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครจริงๆ และเนื้อวากิวนี่นะเขาก็ให้มาชิ้นแบบใหญ่ๆเลยแหละ เต็มปากเต็มคำดีซะทีเดียว เอ็นตุ๋นเนื้อตุ๋นนี่เขาก็ตุ๋นมาดีดี ไม่ต้องเคี้ยวเลยแค่ลิ้นดุนๆทำอะไรไม่ถูกขอให้ mini heart ก่อนละกันหมี่คลุกไก่ฉีกจานนี้มาแบบเบิ่มๆเส้นหมี่คลุกน้ำซอสสูตรเด็ดอื้อหือมันช่างนัวซะจริงๆ ทั้งลูกชิ้นทั้งไก่ฉีกทั้งกากเจียวเขาใส่มาแบบไม่ยั้ง ร้านนี้เริ่มถูกใจกัสซะแล้ว แต่เดี๋ยวสายชาไทยห้ามพลาดสิ่งนี้ ถ้ามาร้านนี้แล้วไม่สั่งชาไทยถือว่าผิด
ขอให้ mini heart
Oh my god ข้าวราดแกงกะหรี่เนื้อสมุนตุ๋นกลิ่นเครื่องแกงกะหรี่หอมถึงใจ ประสานกับเนื้อตุ๋นที่เปื่อยนุ่ม โอ้ย ฟินเหลือเกินมาที่ของกินเล่น เกี๊ยวกรอบๆหมูเด้งแน่นๆ จัดไปทางตรงไม่ต้องอ้อมอื้อหือหมูเขาหมักมาดีจริงๆนะร้านนี้เคยกินแต่ลอดช่องวัดเจดอื้อหือร้านนี้ลอดช่องวัดโจรน้ำกะทิหอมนัวเอา mini heart ไปหนึ่งที มากินได้กับร้านสมุนตุ๋นร้านก๋วยเตี๋ยว เปิดใหม่ที่ลาวิลล่าอารีติด BTS เลยนะ